บวก 20เปลี่ยนร่างจระเข้มาก่อนปั๊บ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 180โอ้ยกลายเป็นก็อดซิลล่าตัวใหญ่ทำลายประตูพุ่งโอ้โห เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Animal Clash วิ่งเปลี่ยนร่างสัตว์เม็ดกลมนั่นเองนะครับแม่สำหรับในเกมนี้ก็เป็นเกมแนววิ่งวิ่งเปลี่ยนร่างกันอีกแล้วนะโดยที่ในเกมนี้เราจะได้เริ่มต้นจากเจ้าหนอนกระดึบกระดึบตัวหนึ่งเราจะต้องทำการค่อยๆเก็บเม็ดกลมๆนะครับผมเพื่อมาใช้ขยายร่างกายแล้วก็เปลี่ยนร่างให้กลายเป็นสัตว์ชนิดที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมเรียกได้ว่าน่าสนุกกันเลยทีเดียวก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งเปลี่ยนร่างต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะจากเจ้าหนอนจะเปลี่ยนร่างเป็นอะไรเอ่ยไปเลยปั๊บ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 โอ้โหขยายตัวหรือเปล่าเอ้ยเริ่มเปลี่ยนเป็นเจ้าจระเข้หุ้ยมาเก็บเพชรไปก่อนอุ้ยตอนนี้หุ้ยเจอกับคู่ต่อสู้ต้องกดแท็บรัวๆมาแท็บแท็บ ถล่มประตูหุ้ยทำลายบ้านเรือนเฮ้ยโอ้โห คูณ25ได้เพชรมาประมาณเท่านี้เฮ้ยนี่มันสัตว์ตัวใหม่ tiger แม่มี spoil เลยนะว่าตัวต่อไปเรากำลังจะได้ตัวอะไรไปเพื่อนด่านที่2มาคูณ2ครับผมตอนนี้ก็บวก30เป็นจระเข้ที่มีพลัง61มาเข้าปะทะกับพวกศัตรูกดรัวๆจู่โจมมันไอ้พวกเลือด8โอ้ยมี59แต้มไปถล่มโอ้โหป้อมให้แตกสลายปลดล็อกเจ้า tiger มาแล้วจ้าตอนนี้ก็รีบเก็บเพชรกันหน่อยปั๊บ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 โอ้โหรวมแต้มครับผมจากนั้นคูณ2เฮ้ยจระเข้แล้วก็คูณ1เฮ้ยไม่มีการเพิ่มอะไรเลยเฮ้ยกลายเป็นเจ้า tiger หรือว่าเจ้าเสือกันละเพื่อนเอาละบวก15ตอนนี้ดูพลังเจ้าเสือสุดน่ารักหน่อยสิไปจู่โจมมันอย่ากัดโอ้ยจึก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 เฮ้ยอย่ามาต่อยฉันเอาละถล่มไปโอ้ยเนี่ยผมตอนนี้ก็โอ้ยคูณแบบมากมายมหาศาลเฮ้ย67โอ้โหเพชรบานคราวนี้เฮ้ยกำลังจะปลดล็อกเจ้าลิซาร์ดกิ้งก่าใช่ไหมเอ่ยด้านขวาตรงนี้คืออะไรกันนะบอลอัปเกรดเฮ้ยชึบ โอ้โหเริ่มมาปุ๊บมี1แต้มแบบทันทีไปเพื่อนเอาละนะคราวนี้เราจะต้องคูณ2เหมือนเดิมนี่44เฮ้ยมีแบบค้อนทุบๆโอ้โหต้องระวังเอ้าใบเลื่อยโอ้โหโดนปาดใจเย็นคูณ2 140บวก30นี่เจ้าเสือตัวใหญ่แม่ตอนนี้ก็เก็บเพชรเพิ่มแล้วก็ศัตรู3ตัวเหมือนเดิมมาเจ้าเสือต้องให้กัดกินมัน จึกจึกจึกโอ้โหไปเพื่อน 173 น่าจะคูณเยอะเหมือนเดิม นี่ค่อยๆ ลดพลังลงเพื่อนอู้20 10 เอือ คูณ70 840 เพชรเก็บไปก่อน แล้วก็โอ้ยใกล้จะปลดล็อกลิซ่าร์ดน่าจะอีกสักด่านหนึ่ง นี่อัปเกรด โอ้โหเริ่มมาปุ๊บมี2เฮ้ย ระวังคนวิ่งมา มาเจ้าหนอนกระดึบ คราวนี้ก็ต้องบวก1แล้วก็ทำการคูณ2เอาละเป็นเจ้าเสือกันอีกแล้วบวก1เฮ้ยคูณ2ครับผมโอ้ยคราวนี้แต้ม200กว่า แม่น่าจะสามารถไปได้ไกลกว่าเดิม เอาละจู่โจมมันจึกจึกโอ้ยกัดแรง นี่203ไป ถล่มป้อมโอ้โห เมื่อกี้คูณ70แม่คราวนี้จะคูณเท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยโอ้โห81 1,000 กว่า โคตรเยอะเอาละปลดล็อกเจ้าลิซ่ากันแล้วเพื่อนเราจะต้องรีบเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นเจ้ากิ้งก่ากันหน่อยเฮ้ยมีเม็ดสีแดงกันด้วย ท่าทางจะเป็นเม็ดที่ห้ามเก็บกันสินะโอ้โหโดนทำลายใจเย็นเก็บเฉพาะเม็ดเม็ดกลมสีเขียวเฮ้ยระวังมารีบเปลี่ยนร่างครับผมโอ้โหเฮ้ยยังกลายร่างไม่ได้แม่แต่ไม่ถึงน่าเสียดายจริงๆโอ้โหต้องเก็บให้มากกว่านี้ไปงับงับ แม่แต้มน้อยจริงๆเลยนะคราวนี้โอ้โหบุกทะลวงอย่า เอาละ59 826นี่ ยังเยอะเฮ้ยคราวนี้กำลังจะปลดล็อกเจ้ากอซิล่าน่าสนใจจริงๆโอ้โห อุปสรรคใหม่แม่ต้องระวังเอาละ แป๊บแป๊บเปลี่ยนเป็นเจ้าจระเข้ครับผมเฮ้ยหลบซ้ายหลบขวา แล้วก็คราวนี้ด้านหน้าต้องคูณ2เฮ้ยเปลี่ยนร่างครับผมโอ้โหยังไม่ถึงอีกเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้เจ้าลิซาร์ดมาวะเนี่ยเอาละไม่เป็นไรจู่โจมมันไปก่อนอย่าจึ๊ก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  แม่เหมือนเดิมรีบทำลายครับผมอย่า นั่นแหละ57แม่เพชรน้อยจริงๆใกล้จะปลดล็อกก็ซิล่าเหลือแต่ส่วนหางรับรองเลยว่าพลังเต็มเปี่ยมแน่นอนอัปเกรดไป คราวนี้โอ้โหเน้นเก็บแบบว่า2อันบวก20เปลี่ยนร่างจระเข้มาก่อนแล้วก็แปลงร่างเฮ้ยคราวนี้เป็นเจ้ากิ้งก่าละเพื่อนมาลิซาร์ด พลังจะขนาดไหนกันโอ้โหเดินต้วมเตี้ยมแม่166ไปเพื่อนโอ้โหกัดมันขยี้โอ้ยพลังจู่โจมก็แม่แรงใช้ได้ไปพลังกิ้งก่าบุกทะลวงโอ้ยดูสิคราวนี้จะคูณเท่าไหร่เอ่ยเฮ้ยโอ้โห66 1,000 กว่า ใช้ได้ปลดล็อกเจ้าก็ซิล่าเอาละคราวนี้จะต้องให้มันมากมายกว่าเดิม เอาละปุ๊บ32อยากจะเก็บเม็ดกลมๆให้ได้เกิน200จริงๆนี่ปั๊บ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 180โอ้ยกลายเป็นก็ซิล่าตัวใหญ่นี่ค่อยๆกลืนกินพลังเม็ด เม็ดกลมก็ซิล่ามาแล้วจ้า โอ้โหยมากัดมันเพื่อนเลือดสาวโอ้ยทีเดียวแตกเอ้ยถล่มมันทำลายประตูพุ่งโอ้โหยตัวโคตรใหญ่แม่ตอนนี้เหลือเป็น100แต้มไปเพื่อนโอ้ยได้เท่าไหร่79 1,000 กว่า มี 2,000 กว่าละเพื่อนเฮ้ยตัวต่อไปอะไรเนี่ยไดโน แม่ไดโนเสาร์ยังยิ่งใหญ่กว่าก็อดซิลล่าอีกอย่างนั้นล่ะอัปเกรดไปเพื่อนโอ้โหด่านที่9แม่สดใสปั๊บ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 เฮ้ย52นี่อัปเกรดร่างครับผมโอ้ยก็อดซิลล่ามาอีกแล้วจ้าเฮ้ยระวังโอ้ยตัวใหญ่เก็บยากเฮ้ยมองไม่เห็นทางเท่าไหร่185ครับผมมาเก็บเพชรไปด้วยนี่แล้วก็จูโจมมาเลือด8เลือด9เลือด11เฮ้ยใจเย็นมันเตะเราโอ้โหเลือดเหลือ180ยาพลังการพุ่งคราวนี้จะได้คูณเท่าไหร่เอ่ยเพื่อนอุ้ยทำลายให้ราบคาบ 1,080เอาละอีกทีนึงก็ปลดล็อกไดโนเสาร์อย่างแน่นอนเฮ้ยชึบอัปเกรดเริ่มมาก็มีจำนวน6เม็ด ไม่เยอะอะไรมากมายค่อยๆเก็บสะสมมาคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเสือไปก่อนแล้วก็คูณ2เฮ้ยก็อดซิลล่าข้ามขั้นอู้เก็บเม็ดรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บแม่ด่านค่อนข้างจะสั้นนะเนี่ยในที่สุดก็เดินทางมาถึงด่านที่10กันแล้วเลือดพวกศัตรูโคตรจะเยอะอย่าจึ๊ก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 นี่162ได้ประมาณ65นี่เก็บมาก่อนปลดล็อกเจ้าไดโนเสาร์เอาละอัปเกรดมาก่อนนี่7เม็ดไปเปลี่ยนร่างเจ้าหนอนมารีบกลายเป็นเจ้าก็อดซิลล่ากันเถอะ จระเข้มาก่อนเฮ้ยชึบปุ๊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 บหลบหลบ ดูสิคราวนี้เฮ้ยกลายเป็นเสือจากนั้นก็ต้องคูณ2มา เจ้าไดโนเสาร์มาแล้วจ้าไดโนเสาร์สีเขียวโอ้ยโคตรน่ารักไปกัดมันโอ้ยตัวเล็กจริงๆเฮ้ยไดโนเสาร์โดนลุมเตะนี่ขยี้ประตู โอ้ยทำลายล้างอย่าตึกอะไรก็มาเถอะฉันจะชนให้หมด สุดยอด72 600กว่า ดูสิคราวนี้โอ้ยปลดล็อกอะไรวะเนี่ยเจ้าตัวงูแม่มีเป็นงูด้วยเหรอ ไม่รู้เลยนะเอาละตอนนี้ก็โอ้โหต้องรีบผ่านด่านกันหน่อยนี่เราจะต้องให้เกิน200ไปเยอะๆ150กว่าโอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยหลบซ้ายขวาแม่ได้มาเท่านี้เองนะ173อยากจะได้เยอะกว่านี้ให้ตายเถอะอย่า โอ้โห รีบมาปลดล็อกเจ้างูกันเถอะไปเพื่อนแม่ด่านนี้เสร็จปุ๊บรับรองเลยว่า ปลดล็อกอย่างแน่นอนมากัดกินพวกมันอย่างับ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 โอ้โหเหลือ106 69ไปเพื่อนทำลายเอาละ68เก็บเพชรแล้วก็ปลดล็อกเจ้างูกันเรียบร้อยอัปเกรดนี้โอ้โหคราวนี้เริ่มต้นจากเจ้าหนอนกลายเป็นเจ้างูเลยนะไปงูเลื้อยปั๊บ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 มาบวกหนึ่งโอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวเริ่มต้นเอาละ ไดโนเสาร์นี่ขยายลำตัวโอ้ยคราวนี้ตัวใหญ่ขึ้นเฮ้ยหลบก่อนโอ้ยแม่หลบไม่ติดรู้สึกไดโนเสาร์ตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่านะ น่าจะใช่อยู่ระวังโอ้ยมันชอบเตะต่อยนี่คราวนี้เราเหลือแบบว่าพลังเม็ดๆค่อนข้างจะเยอะดูซิว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ ไปเพื่อน50 40 30เฮ้ย โอ้โห ปลดล็อกเจ้าแรดแม่เดี๋ยวขอทำการปลดล็อกแป๊บหนึ่งนะเอาละตอนนี้ก็ปลดล็อกเจ้าแรดเรียบร้อยอัปเกรดไหนดูซิเจ้าแรดจะอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยปั๊บปั๊บโอ้ยคูณ5เฮ้ยกลายเป็นเจ้าแรดแล้วเพื่อนดูสินี่เจ้าแรดที่โคตรถึกนี้อัปเกรดร่างครับผมโอ้ยคราวนี้มีจำนวนเม็ดประมาณ200กว่า250เฮ้ยเยอะที่สุดเท่าที่เคยได้เลยนะมากัดพวกมันหน่อยอย่าโอ้ยเลือดน้อยด้วยเฮ้ยแม่คราวนี้พลังโคตรเยอะไปเพื่อน พลัง200นี่ตอนนี้ก็คูณ40 50แม่ยังเหลือพลังอีกเต็มเปี่ยมไปรัวๆโอ้โห99โอ้ยได้เงินโคตรเยอะยังมีปลดล็อกเจ้ากอริลล่าอีกนะแม่สำหรับในตอนนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะครับผมแม่เป็นเกมที่มีสัตว์ให้เราปลดล็อกมากมายกันเลยค่อยๆเล่นกันไปนะเพลิดเพลินไม่มีอะไรมากมายสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ